สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะมาสู่ร้าน Best Beef เลยนะคะใครที่เป็นคอสายเนื้อนะคะวันนี้นะคะเรานำเสนอร้าน Best Beef เรานำเข้านะคะเนื้อมาจากออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นเราตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่เนมฮะ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิทเลยนะฮะรถไฟฟ้าเนี่ย บี ที เอส ลงอ่อนนุชนะครับมาถึงประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย เมตรถึงเลยนะง่ายๆเลยเยื้องๆซอยอ่อนนุชนะฮะที่นี่อยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบแปดทับสองครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะร้านบุฟเฟ่ที่ต้องบอกว่าสุดยอดแถวสุขุมวิทเลยใครที่เป็นคอสายเนื้อนะคะ
ปิ้งย่างสายเนื้อต้องมาเลย
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานเลยไปเลย
ไปเลย เอามา
ใช่
จริงมันเป็นอย่างนี้เอง
ใช่
มันไม่ได้มันง่ายหรอก curve มันสูง curve มันสูง
ชีสค่ะ ค่ะ
โอ้โหร้อนนะอาจารย์อาจารย์นั่นแหละ โอ้ยอันนี้
ใครที่เป็นสายเนื้อนะคะเนื้อน่องลายจากออสเตรเลียนั่นเองคุณผู้ชมฮะนี่เลย
โอ้ย่างเลยค่ะ
ต้อง ต้องบอกว่าเนื้อที่นี่นะคะนำเข้าจากต่างประเทศจากออสเตรเลียนะสดๆใหม่ๆทุกวันเลยนะต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของสายเนื้อนะร้าน
ค่ะ
Best Beef นะคะนำเสนอให้คุณผู้ชมทางบ้านอ่ะและก็ในทางรายการของเราทาง TikTok Live ด้วยนะคะเราจะมีการปักตะกร้าด้วยแต่ช่วงนี้เราขอรับประทานก่อนอ่ะเรามาดูความสดว่าจะสดสมคำล่ำลือหรือเปล่าเอาไปดูกันเลยมาเลยมาเลย
อ๋อ โอ้ย เป็นการย่างไฟอ่อนๆนะคะ
นี่แหละไฟอ่อนๆนะคุณผู้ชม
เออ
นะฮะการย่าง
ให้มันดูแบบว่ามีเดียม
ถูกต้องค่ะการย่างเนื้อน่องลายนะคุณผู้ชมฮะจะต้องค่อยๆนะฮะในเรื่องของ
พอแล้ว
นี่เลยนะฮะ
พอแล้วอ่า
ต้องย่างจากไฟอ่อนๆนะฮะคุณผู้ชมนะฮะจะได้ในเรื่องของรสชาตินะคะอันแสนนุ่มแล้วก็รสชาติอันแสนอร่อยอร่อยนะฮะของเนื้อน่องลายนะฮะต้องย้ำเลยนะฮะร้านเนื้อ Best Beef นะฮะไม่ได้นำเข้าอ่าไม่ได้นำอ่าขอโทษนะร้านเนื้อของ Best Beef นะฮะนำเข้ามาจากออสเตรเลียทั้งหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะไม่ใช่เอาเนื้อมาจากของประเทศไทย
โอ้ โอเค อันนี้พลิกแล้วก็ทานได้เลยนะคะ
ถูกต้องอ่านี่เลยนี่เลยนะคะ นี่เลยคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าถูกสุขลักษณะแน่นอนนะฮะใครที่ชื่นชอบในเรื่องของสายเนื้อเนื้อน่องลายจากออสเตรเลียนะฮะนี่เลยมาเลย
แต่ว่า
ความสดใหม่ๆอ่า
อยากวอนอีกเนื้อหนึ่งจังเลย
เนื้ออะไรคะคุณฮะ
อันนี้เนื้อแปลกๆมากเขาบอกว่าเป็นเนื้อหน่อ
อ่ามีเนื้ออะไรบ้าง เนื้อนอก
โอ้ยมาเนื้อหน่อค่ะ
อ่าเป็นยังไงฮะคุณเนื้อหนอกเนี่ยอารมณ์ประมาณไหน
พูดดีๆ อ่าเป็นยังไงคะ อ๋อ
อ๋อจะเป็น
เป็นส่วนหนึ่งของวัว
อ๋อเหรอฮะ
ตรงนี้ค่ะทางนี้
เลือกโหนกใช่ไหมฮะเลือกโหนกใช่ไหมฮะนี่เลยนะฮะ
เป็นเหมือนโหนกอ๋อ ขอสักสองชิ้น
ได้เลยใครที่ชื่นชอบนะฮะเนื้อนี่เลยจะมีในส่วนของไขมันเบาๆนะฮะนี่เลย นี
คือต้องบอกก่อน่ว่าเราชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจี่เนาะ
จ
ชอบย่างีมากเออ
นะคะใครที่ชื่นชอบนะคะนี่เลย นี่เลย
พอละค่ะ
นะ
ยิ่งแบบว่ามีเดียมนี่จะ เลิศมากใช่ครับ
ถูกต้องค่ะคุณ เราค่อยๆย่างไปนะคะเออ
คือเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหายากมากนะฮะอุ๊ยตายเลิศอันเนี้ย อีกแป๊บนึงทานได้แล้วนะ
เลิศ ถูกต้องค่ะคุณ
เออ
นะคะต้องบอกว่าที่อื่นยังไม่มีนะคะต้องร้าน Best Beef เท่านั้นนะคะเนื้อโหนกของ
โอ้นี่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 ทานได้เลยค่ะ
เนื้อนั่นเองนำเข้าจากออสเตรเลีย นี่เลยค่ะย่างนิดเดียวนะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
รับประทานได้เลยนะคะ เป็นไงฮะรสชาติ
อืม บางเบามาก
นี่ทานกับน้ำจิ้มจิ้มแจ่วนะคุณผู้ชมฮะนี่เลยฮะต้องบอกว่ารสชาติเดี๋ยวเรามาดูกันนะรสชาติรสชาติเป็นยังไงบ้างฮะร้อนนิดนึงนะครับ
ร้อนๆนะครับ
อ่า อืมอร่อยนุ่มมาก
อ่า โอเคค่ะกุมารทอง รักยมกุมารทองนะคะ สวัสดีค่ะ ข่าวมา
ใช่
จริงเราอีกแค่หนึ่งนี้เอง
ใช่
มันไม่ได้เห็นมันง่ายหรอก curve มันสูง curve มันสูง
บีฟค่ะ ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์นะอาจารย์อาจารย์นั่นแหละ